ก็ hello ท่านผู้ชมนะพบกับผม Zootoecraft นะครับวันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ Blox Fruits นั่นเองเย้เฮ้ Blox Fruits น่าจะ EP ที่5ไม่ก็6นี่แหละครับท่านผู้ชมน่าจะ5มั้ง ใช่ไหม5 5ไม่ก็6อ่ะนะผู้ชมครับ โอเคนะฮะคลิปนี้นะผมก็จะทำการรีวิวนะผลแสงที่ตื่นกับไม่ตื่นเนี่ย มาดูกันว่ามันจะผลมาดูกันว่าแบบตื่นหรือกับไม่ตื่นเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะฮะผมจะมาทดสอบ damage กับไอ้นี่นะซีโซเจอร์นะเพราะมันเป็นตัวที่ที่ผมไม่เข้าเพราะมันเป็นสายโลเกียนะ เมงเมง เมงเมงประมาณนี้นะผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเย้เฮ้โอเคนะมาดูผลที่แบบไม่ตื่นกันก่อนนะก็คือผลแบบแสงที่แบบ เป็นผลที่บินเร็วที่สุดแล้วนะไม่รู้ครับใช่ผลแสงเป็นผลที่บินเร็วที่สุดใน Blox Fruits แล้วนะถ้ามา skill รีวิว skill แรกก่อนครับ Light Beam นะ มันก็จะเป็นแบบ อะไรออกมาจากมือเราอะนะผู้ชมครับ ลองดูอีกรอบหนึ่ง นะอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวขอดู damage ก่อนนะว่ามัน damage เท่าไหร่นะฮะอ๋อปิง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  นะมันก็จะค่อนข้างแรงเลยนะมา โอเคนะโอเค นะฮะนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะเรียกก็ประมาณนี้นะฮะ damage ของมันนะ mastery 410นะเห็นไหมมาดู skill แรกนะของผลตื่นกันนะฮะของผลแสงตื่นนะไม่เป็นไงนะชื่อ skill ชื่อว่า Divine Arrow นะไม่ฮะมันธนูแบบนี้เลยธนูแบบธนูแสงแบบเท่ๆนะผู้ชมครับยิงไปปั้มนะ damage อยู่ที่เท่านี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะผู้ชมครับ จะได้รู้นะ2040แรงครับแรงกว่าอันเก่านะอันเก่าน่าจะ1,700กว่านี้2040ฮะ แรงกว่าเยอะเลยนะแรงกว่าเยอะ เยอะเลยนะผู้ชมครับ skill ที่สองของผลแสงที่ยังไม่ตื่นนะฮะก็คือ skill Light Barrage นะครับเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งมีค่า mastery อยู่ที่40นะครับมาดูกัน ถ้าเรากดค้างนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีแบบเป็นเหมือนลูกบอลสีเหลืองเรืองแสงอยู่นะครับรอบๆตัวเรานะแล้วก็ถ้าเราเล็งไปที่ตรงไหนนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะมีเสียงปรึ๊ดอย่างนี้นะโอเคก็ประมาณนี้นะ damage ก็ประมาณนี้เลยนะ damage นะประมาณ25-30% นะผู้ชมครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะก็ขอค่ามันนะ โอเค ปั๊มนะโอเคเดี๋ยว มาดู damage แบบจริงๆจังๆกันก่อนนะคุณผู้ชม ของผลแสงนะ Light Beam นะดู damage นะ1717491 1749.1นะ1,700กว่าๆเลยนะ โอเคมาดูกันนะครับว่า Light Barrage เท่าไหร่นะมันมีกี่ลูกนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะมี1 เดี๋ยวมันต้องมุมไหนถึงจะเห็นหมดนะมุมนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะฮะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ15นะโอเค15ดอกนะผู้ชมครับมาดูว่าดอกละเท่าไหร่นะ233.2นะ โอเค233.2มี15ว่า skill ต่อมามันจะ damage เท่าไหร่นะอันนี้คือ Sword of Judgment นะดาบแห่งการพิพากษานะเรากดค้างนะ skill นะเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ต้องกดค้างนะนี่กดค้างครับ ดอกละ472นะ ใช่ไหมน่าจะ472นะแต่ผมไม่รู้ว่ามัน damage เท่าไหร่นะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ดอกนะ แต่อันนี้เป็น skill ที่ต้องกดค้างนะถ้าไม่กดค้างจะเป็นอย่างนี้ มันจะนิดเดียวนะมันจะปึ๊บแล้วก็จบเลยแต่ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะนานกว่าเดิมนะมันจะปึ๊บนะ skill นี้เป็น skill แบบ AOE ด้วยนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาลอง damage อันต่อมานะก็คือ damage ของ Light Kick นะ damage ของ Light Kick นะมันจะเป็นการชาร์จ นะยกเท้าสูงขึ้นมาแล้วก็ว้าไปข้างหน้านะแถมยังมีคลื่นเตะออกมาด้วยนะมา ซึ่ง damage ก็จะลดไปประมาณนี้ คือผมก็ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะ เดี๋ยว ไปดูก่อนนะว่า damage มันเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอต้อง ทำการ2,000 กว่านะ2,000 เท่าไหร่สักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมครับนะแต่ที่เรารู้คือ 2,000 กว่าๆนั่นเองนะคุณผู้ชมครับ โอเคใช่แล้วต่อมานะ skill อันต่อมาLightspeed Destroyer นะคุณผู้ชมครับ skill นี้บอกว่าโคตรเท่นะเป็น skill ที่เท่มากคุณผู้ชม เท่มากๆเลยนะครับ นะครับ skill C นะฮะ Lightspeed Destroyer นะครับ3 2 1ดอกละ272แล้วก็มีการทุ่มไปที่พื้นอีกนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า damage มันเท่าไหร่เหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้เป็นแบบสาย PVP เลยครับ skill นี้นะฮะ แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตุ่มนะมันไม่รวมนะมันจะแบบแค่ตัวตัวเดียวนะเราสามารถล็อกเป้าได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ปั๊ม ปั๊มนะครับโอเคก็ตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอโอเคมาดู skill นี้ครับ skill Skybeam Barrage นะฮะเป็น skill ulti นั่นเองนะครับมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง3 2 1มันจะเป็นแบบแสงลงมานะแล้วก็มีเป็นระเบิดแสงกลมๆนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน damage ดอกละเท่าไหร่นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมต้องมาดูกันนะช้าๆนะ ว่ามัน damage ดอกละเท่าไหร่ โอ้ซึ่งมันก็ cooldown นานด้วยนะมัน cooldown ค่อนข้างนานเลยนะเดี๋ยวรอให้มัน cooldown เสร็จก่อนคุณผู้ชมครับ skill V นะโอเคมา ดอกละ232ครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันกี่ดอกนะฮะ ซึ่ง damage มันก็เท่ากับอันนี้เลยนะ เท่ากับอันนี้เลยนะต่อดอกนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ดอกนะเพราะผมคิดน่าจะมีประมาณ20ดอก นับนะ แล้วผมคิดนะแต่ก็นะนั่นแหละนะ damage ค่อนข้างแรงนะแล้วก็เป็นแบบ AOE นะโอเคนะฮะเราจะมาทำการดู skill นะครับ skill อันนี้นะ skill สุดท้ายนะ skill ulti นะ Voice of God เนี่ยแบบ เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้านะผู้ชมครับโอเค3 2 1มันก็จะแบบถือแสงธรรมดาแล้วก็สามารถเล็งได้ว่าจะให้มันแบบตรงไหน ดอกละ 240.9 หรือเปล่า มองไม่ค่อยชัดนะผู้ชมครับนะแต่มันก็ลงมารวมเหมือนกันนับนะ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนับนะ เรา ปิ้งลงมาเลยนะผู้ชมครับ skill นี้ก็ค่อนข้างที่จะ cooldown นานนะ cooldown ค่อนข้างนานนะก็น่าจะนานเท่าอันเก่านะท่านผู้ชมมา skill บินนะฮะ Light Flight นะ10 mastery นะ ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็จะเราหันไม่ได้ครับไม่สามารถหันได้เพราะมันเป็นแสงไงซึ่งมันก็มีเป็นรูปดาวอยู่ตรงนี้นะโอเค ซึ่งข้อดีคืออะไรมีแค่ข้อดีแค่อย่างเดียวนะก็คือ มันแบบมันบินเร็วมากนะมันบินเร็วที่สุดในทุกผลแล้วนะเร็วมากที่สุดเลยนะผู้ชมครับ แต่ถ้าไปชนอะไรนะอย่างเช่นชนกำแพงอะไรมาเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับมานั่นเองนะนั่นคือข้อเสียนะ โอเคส่วนข้อเสียอย่างหนึ่งท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมีเลือดน้อยนะมันก็จะบินช้านะ ยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่มันก็จะบินช้าเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยเลือดอันนี้เลือดผมเต็มนะมันก็จะบินได้เท่านี้แต่ถ้าท่านผู้ชมเลือดค่อนข้างน้อยเนี่ยมันก็จะบินช้ามากนะมันช้าแบบช้าโคตรๆเลยนะผู้ชมครับ ช้ามากนะผู้ชม แค่เดี๋ยวเรามาดู skill บินของผลตื่นกันนะว่าจะเป็นยังไงนะอย่างเงี้ย Shining Flight นะฮะการบินที่แสบตานะครับการบินที่ส่องสว่างนะนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างเท่กว่าเดิมเลยนะแต่ข้อดีของมันก็คือ เลี้ยวได้ครับ มันไม่ได้เลี้ยวแบบกี่องศาก็ได้นะอันนี้จะเลี้ยวแบบหักมุมนะหักมุมเลยอะนะปิ้วปิ้วหันขึ้นก็หันขึ้นปิ้วหันขึ้นหันลงปิ้วอย่างนี้นะปิ้วปิ้วปิ้วคลิปนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะถ้าใครชอบเนี่ยอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย